โดรนบิน แปลอักษรเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ได้ดูของจริงแล้วนะครับ โดรนบิน ว้าวมาก หกร้อยกว่าตัวนะครับ สุดยอดนะ ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว <laughs> ว้าวว้าว เหมือนในหนัง มนุษย์ต่างดาวมาเลยนะครับ เราคงจะใช้ ประมาณนี้ครับ ในการถ่ายหนังนะ สองร้อยสี่สิบเอ็ดเห็น เนี่ยถ่ายทางนี้เนี่ย ข้ามมาเลยเนี่ยเดิน ทันอยู่ ว้าวมากครับ อัศจรรย์ ดี ไอ นะครับทำได้นะ ภาพแปลอักษรโดรนนะครับ อันนี้ ดอกลำดวนครับโอ้สวยมาก ดอกลำดวนสามกลีบนะ สวยครับสวย อันนี้น่าจะเป็นหอมต้นหัวหอม สวยสวย รักใครให้หอมนะ เอาท่านะ ปูปรีนะครับ นะครับสวยจังเลย สีก็เหมือนอยู่ ดูออกว่าเป็นพญานาคนะครับ สวยสวยมหัศจรรย์นะโดนนะครับแปลอักษรแปลภาพได้ ลงมาแล้วน้องลงมาแล้วสุดยอดจริงๆ เนี่ยครับลงมาจากข้างบนนะ ว้าวเออ จอดบ้านใครบ้านมันนะ โอ้นะครับเหมือนดาวตกเลยนะครับ นะฮะทยอยลงมาจากข้างบนนะครับ อย่างว่าเหมือนหนังเอเลี่ยนเลยนะครับมนุษย์ต่างดาวบุกโลกนะ feel คล้ายๆกันนะครับ ยานมนุษย์ต่างดาวกำลังลงจอดนะแต่อันนี้เป็น โดรนฝีมือของมนุษย์นะครับทำขึ้นลำเล็กนิดเดียวนะ สุดยอดนะครับสั่งการโดย เอ ไอ นะครับ ระบบ เอ ไอ โปรแกรมให้ทำเป็นรูปนั้นรูปนี้นะครับเดี๋ยวบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่า ใช้คนกดนะไม่ได้ไม่ได้ใช้คนนะครับใช้ระบบนะครับ โปรแกรมในการบังคับนะครับ